กับพี่น้อง มาดูด้วยกันนะครับ มอมมิม ผึ้งระบบมิมช่วงเข้าพรรษาพี่น้อง อยู่กอไผ่ ว่าจะมีน้ำหวานไหมนะครับพี่น้อง ว่าจะมีน้ำหวานไหม ดูด้วยกันนะครับ น้องมือน้ำกัน ผม ต้องดูด้วยกัน พี่น้องเนาะผม เมืองนำกัน ว่าจะมีหรือไม่มี นะครับ ขออยากกับผม รมควน นะครับ ครับผม พี่น้องผม ขออภัยพี่น้อง การถ่ายคลิปก็จะคุกคักจักหน่อยครับผม น้องใหม่ก็หลายเพราะน้องใหม่ หน่อไม้ก็เยอะ ครับผม หน่อไม้ก็เยอะพี่น้อง ยุงก็เยอะด้วย หน่อไม้ก็เยอะยุงก็เยอะ น้ำก็เยอะ น้ำก็เยอะยุงก็เยอะพี่น้อง มีหรือไม่มีครับผม จะมีหรือไม่มีครับผม ครับผม ครับผม คลิปนี้บันทึกเมื่อวันที่9พี่น้อง9 กันยายนนะครับ จะมีหรือไม่มีพี่น้อง ช่วงหน้าฝน หลายคนก็ไม่เชื่อ นะครับผมหลายคนก็ไม่เชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อนะพี่น้อง เชื่อต้องเชื่อเด้อ นะครับผม เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับพี่น้อง ผม จับมือเดียวพี่น้องบักกะตนัด โอ้ย หล่นพี่น้อง หล่นลงมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง ตัวอ่อนมี ตัวอ่อนมีแต่ว่าน้ำหวานไม่มีนะครับพี่น้อง ตัวอ่อนมีน้ำหวานบ่มี นะครับ เป็นที่ประจักษ์ในสายตาพี่น้อง หน่อไม้ก็มี มีแต่หน่อซ้ำแขนนี่พี่น้องครับผม เป็นว่าตัวอ่อนมีนะครับตัวอ่อนมีน้ำหวานไม่มีนะพี่น้องเนาะผม ผม ตัวอ่อนมีน้ำหวานไม่มีพี่น้อง ครับผม ขึ้นมาสูงจากดินประมาณ3 เมตร ประมาณ3 เมตรถึง4 เมตรนะครับผมนี่ เป็นว่านะครับ ตัวอ่อนมี พอมีแต่ว่า น้ำหวานไม่มีนะครับผม โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องมิ้มช่วง เข้าพรรษาครับผมสวัสดีครับหยัดตกพี่น้อง